ดังนั้นเราจะต้องมาตั้ง คติอะไรขึ้นมาในชีวิตของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัสว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้พระองค์ได้อยู่กับพระธรรมตลอด แล้วพระธรรมที่พระองค์ ทรงอยู่ทรงอาศัยนะท่าน เป็นเรื่องที่เหมือนกับ การสั่งสม เก็บหอมรอมริบในคุณความดีไว้ เหมือนเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคาร พระองค์เก็บไว้เก็บไว้แล้วนำมาใช้กับประชาชน ไม่ใช่น้อยเลยนะท่านทั้งหลาย ฉันเลย เห็นพระดำรัสของพระองค์ในแม่พระโอวาทของพระองค์แต่ละประโยคนี้ มีธรรมะทั้งสิ้นลองฟังดูนะ มีตรงไหนที่พระองค์ได้ ให้บรมราชราโชวาทในที่ต่างๆเนี่ย แม้แต่เรานั่งดูทีวี ทุกครั้งที่พระองค์ตรัส ไม่มีห่างจากเรื่องของธรรมะให้เราใช้เราเกี่ยวข้องเลย ดูพระองค์ตรัสเรื่องความพอดี ท่านลองดูสิ ธรรมะที่พระองค์ประมวลและสรุปให้กับประสบนิกรว่า ในการสร้างตัวสร้างฐานะนั้น จะต้อง ถือหลักค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวังและความพอเหมาะพอดี ไม่ทำเกินฐานะและกำลัง หรือทำด้วยความเร่งรีบ เมื่อมีพื้นฐานแน่นหนา รองรับพร้อมแล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญก้าวหน้า ในระดับสูงขึ้น ตามต่อกันไป เป็นกำลัง เป็นลำดับ ผลที่จะเกิดขึ้นจึงจะแน่นอน มีหลักเกณฑ์ที่เป็นประโยชน์แท้ และยั่งยืน เห็นไหมพระองค์ตรัสให้พวกเรา แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ยอมตามพระธรรม ชอบทำอะไรให้มัน หวือหวาเสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมง ทำอะไรคิดว่าทั้งโลกนี้ต้องมารองรับความสำเร็จของเรา ความยั่งยืนจึงไม่เกิดขึ้น ผลเสียหายที่ไม่เชื่อพระธรรมบทนี้ ก็จะเกิดผลร้ายทั้งแก่ผู้ที่คิดกระทำ แล้วกระทำแล้วก็เกิดผลร้าย นั้นเราจะต้องค่อยเป็นค่อยไป แม้แต่ร่างกายเราที่นั่งตรงนี้ ใครอยากจะทำให้มันเป็นอย่างที่ต้องการทันทีได้ก็ กูจะโตทันทีอ่ะ กูจะไม่แก่แล้ว ลองไปคิดดู ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นปัญหา ดังนั้นการเป็นไปของร่างกายเนี่ย มันสอนเรา ว่าค่อยเป็นค่อยไปอย่างพอเหมาะพอควรนะ แล้วจะเกิดความพอดีในการดำเนินชีวิต ประเทศชาติบ้านเมืองก็เหมือนกัน ถ้าทำกันแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งอย่ารีบอย่าสรุป อย่าทำอะไรคิดว่าวันเดียวแล้วต้องประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง ทำตามกิเลสตามตามตัณหาไม่ได้นะ แต่ธรรมะยอมรับว่าความพอดีต้องค่อยเป็นค่อยไป ประการที่สอง ความรู้จักตน เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบ และคนมีระเบียบดี จะสามารถเล่าเรียน และทำการงานต่างๆ ได้โดยถูกต้องและรวดเร็ว จะเป็นคนที่สร้างความสำเร็จ และความเจริญ ให้แก่ตัวเองและส่วนรวมในอนาคตอย่างแน่นอน เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักตัวกัน เราลืมตัวกัน ลืมไปทุกเรื่อง ลืมว่าเราเป็นใคร มีหน้าที่อะไรจะอยู่อย่างไร เราลืมหมดเลยอ่ะ ลืมจนบางครั้งต้องยืนประจันหน้ากับคนที่อยู่ต่อหน้าเรา แล้วถามว่ามึงรู้ไหมว่ากูคือใคร ลืมถึงขนาดนั้น ลืมไปหมดแล้ว ลืมจนคิดแต่อยากจะเป็นเหมือนอย่างที่คนอื่นเป็น ไม่เป็นอย่างที่ตนเป็นเลย ที่จริงถ้ารู้จักเป็นอย่างที่ตนเป็นเนี่ยจะมีความสุขนะท่าน แต่เราไม่ยอมที่จะเป็นอย่างที่เราเป็น เราคิดว่าไปเป็นอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละจึงจะมีความสุข แต่ที่จริงไม่ใช่ เรานั่งทบทวนดูตัวเองอะ ว่าเราบางอย่างเนี่ย ความไม่รู้จักตัว ทำตัวเองให้เดือดร้อนทำตัวเองให้ลำบาก ทำตัวเองให้ยุ่งยาก ยกตัวอย่างเช่น เราทำงานทำการอยู่พอดีแล้วนี่ มีกินมีใช้อยู่อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่เกิดความคิดว่ากูทำงานเนี่ย รู้สึกว่าเป็นบาปกรรมกันอย่างไรไม่รู้เกิดมามีเวรมีกรรม ต้องทำมาหากินอยู่ตลอด เลยไปไหว้พระ อ้อนวอนขอให้พระองค์จงได้ช่วยเมตตาแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้าได้มีบุญบารมีได้นั่งกินนอนกินเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ขอมาเสร็จแล้วดีใจมากกู อยู่ไม่นานเป็นอัมพาต แล้วมานอนเสียใจอีก กูไม่รู้ว่าทำเวรทำกรรมอะไรไม่ใช่ท่านไปขอมา ขอมาแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านเป็นท่านไม่เอาอีกอะ แล้วท่านจะเป็นอะไรกันแน่นี่ เพราะเราอยากไปทำอะไร ที่ลืมตัวทำให้รู้จักตัว มาวัดก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา กลับไปบ้านอย่าไปอวดดีนะ กูไปฝึกกรรมฐานมาแล้ว กูไปอย่างนั้นเลยไม่ต้อง กลับไปถึงบ้านก็ ถ้าหุงข้าวก็ไปหุงข้าว ล้างถ้วยก็ล้างถ้วยล้างชามก็ล้างชาม รู้ตัวอยู่ขณะที่ทำดังนั้นถ้ารู้ตัวอยู่ขณะที่ทำท่านรู้ไหมว่าท่านกำลังได้อะไรในโอกาสนั้นน่ะ ท่านได้เท่าๆกับพระอริยบุคคลเขาได้ เพราะพระอริยบุคคลเนี่ยก็คือผู้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาน่ะ นั้นเราไปรู้ตัวอยู่กับล้างถ้วยดีไหมล่ะ ไปรู้ตัวอยู่กับรีดผ้า ไปรู้ตัวอยู่กับการจัดทำความสะอาดบ้าน ไปรู้ตัวอยู่กับขัดรองเท้า ไปรู้ตัวอยู่กับเรื่อง ดูแลของที่อยู่รอบรอบรอบบ้านเราต้นไม้ต้นไหน ที่มันต้องการน้ำต่อไปขี้เกียจไปรดให้เราก็ตักน้ำหนึ่งขันแล้วไปล้างหน้าแปรงฟันตรงนั้นแหละ ย้ายไปเรื่อยๆไปต้นนี้บ้างไปต้นโน้นบ้าง เดี๋ยวนี้เราทำตามแบบตะวันตก น้ำจะไม่ให้หยดมาสู่ต้นไม้รอบบ้านเลย อาบก็ดีล้างหน้าก็ดีต้องลงไปอยู่ที่เก็บหมดเลย ในที่สุด ความเป็นจริงในการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมเราต่างหากที่ตัดตอนเขาทั้งหมดแล้ว นั้นลองคิดดูบ้างมีโยมคนหนึ่งทางภาคอีสาน แกก็เลยมีบ้านอยู่สามไร่กว่าๆแกโอ่งไปวางไว้ แล้วก็ให้ลูกไปอาบน้ำอาบที่โอ่งน้ำนั้นนะ คนนี้ก็ไปอาบคนนู้นอาบไม่ต้องรดน้ำเลย ต้นไม้ก็สวย ให้ดอกให้ผลอย่างเรียบร้อย แต่ของเรา นู่นดอกผลไปอยู่ตลาดไทยนู่น ผลไม้ แล้วมาเที่ยวบ่นว่ากูนี่ติดหนี้เขากูจนเขาก็ไม่รู้ตัว ลองรู้ตัวที่เอาแนวคิดฉันไปใช้ก็ได้ สวนประดับมีเท่าไหร่ก็พอแล้ว ต่อไปนี้สร้างสวนประแดกดีกว่า กูจะได้กินได้บ้าง อะไรที่ปลูกแล้วกินได้ปลูกไปเลยในบ้านน่ะ ไม่ต้องไปทำสวนสวย แล้วก็นึกว่าดาราจะมาแสดงหนังอย่าหวังเลยที่อื่นก็สวยกว่านี้ เราปลูกของเราให้สวยไปด้วยเช้าขึ้นมาก็เก็บยอดไม้นั้นยอดไม้นี้ มากินได้ แต่ที่เราไม่ยอมอ่ะ ทำบ้านเราให้กลายเป็น ที่ที่ปลอดจากสิ่งที่เอื้อต่อชีวิตเรา ทำเถอะท่านกลับไปนี้ลองไปรู้ตัวเองบ้างว่าเรายังต้องกินนะเนี่ย เรายังต้องใช้นะเนี่ย แล้วเราจะต้องซื้อทุกอย่างแล้วนี่ มันกลายเป็นบุคคลที่ไม่รู้จักตัวเองไม่ใช่ธรรมะไป ใช้ไปประพฤติปฏิบัติในหลวงตรัสสอนเรื่องให้รู้จักตัวนะรู้ตัวเสียบ้าง ประการที่สามพระองค์ตรัส อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เดี๋ยวนี้เราทั้งอ่อนโยนและทั้งอ่อนแอเลยนะท่าน ใครมาพูดอะไรกูฟังไม่กี่ คำแล้วเดี๋ยวกูซื้อมันเลย หมดเรื่องหมดราว ในหลวงตรัสว่า คนในสังคมนั้น ท่านจะต้องรักษามารยาทอันดีงาม สำหรับ สุภาพชน รู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ พร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เราพบว่า เรานี่ อ่อนโยนนะ มารยาทดี อ่อนโยนจนนิสัย เสียไปเลยอาจารย์ว่านะ หรือฉันอาจจะพูดแรงหรือเปล่า อ่อนโยนที่ควรแก่การกราบไหว้พระเจ้าตรัสว่า อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ เราต้องการ วันนะเราต้องการ ความสุขเราต้องการ กำลังเราต้องการ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวแบบนี้ ขยับตรงนี้ ที่มัน มาอย่างนี้ อ่าออกมาที่ตัวมาที่เลย ส่องแสงมาที่ ยกปรีชาไปจัดการเรียบร้อย ตกลงว่าถ้าเราต้องการสี่อย่างนี้อ่อนโยน รู้จักอ่อนโยนต่อ ผู้ใหญ่ ผู้มีคุณธรรม ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างปกติ ก็คือรู้จักกราบรู้จักไหว้แก่ท่านเหล่านั้นเป็นปกติ ทีนี้ฉันพูดไปถึงคำว่า เดี๋ยวนี้เราอ่อนโยนจนเสียนิสัยอะ และบางทีไม่ค่อยกลับมาไหว้ท่านเหล่านี้ ไปไหว้อะไร ไหว้ศาลพระภูมิ ไหนใครไหว้บ้างยกมือ ไหว้ศาลพระพรหมใครไหว้บ้างยกมือ ไหว้ต้นไม้ใหญ่ๆที่เขานุ่งผ้าไว้ให้ ต้นไม้แกมีความอายเลยไปนุ่งให้ ไหว้ภูเขาไหว้ป่าไม้ ไหว้ทุกอย่างแม้แต่ เขามีช้างบ้างปัจจุบัน อะไรหลายๆอย่างที่วางไว้ในโบสถ์ แล้วบอกว่าใครอธิษฐานได้แล้วจะได้สำเร็จ ยกขึ้นเลยสำเร็จ ก็ตัวเล็กนิดเดียวใครยกไม่ขึ้นหรอก ยกไม่ขึ้นจะ สวยกลับเชื่อ ไปนั่งยก ก่อนยกยกมือไหว้ด้วยนะยกไหว้ช้าง หนึ่งสองสามอึ๊บ ยกได้แล้วกลับมาสวยเหมือนเดิมมาแหละ ไหว้ทุกเรื่อง ไม่รู้อะไร ทำหมด แต่ว่ากลับมาบ้านที่ควรจะไหว้ควรจะ อ่อนน้อมเนี่ยไม่ทำ เช่นภรรยาเนี่ยเห็นสามีน่าจะอ่อนน้อมอาจารย์ว่านะ แต่นี่กลายเป็นว่าเป็นสิทธิโดยชอบธรรมแล้วนี่คือสามีกู จบ และความกระด้างมันจึงเกิดขึ้น และสุดความกระด้างนั้นก็ไปก่อขึ้นในจิตใจของสามี สามีก็กลายเป็นคนกระด้างกระเดือก ทำอะไรชักจะรุนแรง นั้นเราฝึกความอ่อนน้อมตามพระเจ้าดีไหมล่ะ ตามในหลวงดีไหม เราอย่าถือดีอย่าถือตัวอย่าถือเด่นอย่าถือความเป็นใหญ่ตัวเองจนลืมพระธรรม